ไปน้ำกันเนาะก็ได้
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ๊ะ มาจากแล้วจ้ะที่ว่าพี่โย <laughs> วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกแล้วจ้ะก็เลยมาหาเหตุกะ ญาติพี่น้องกันนะจ๊ะนี่พี่โยก็ออกมาจากป่าเลยนะจ๊ะมาแต่เช้า ตอนเก็บตอนแรกพี่โยก็ไม่ได้ถ่ายนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยจะมาให้ดูตอนที่ว่าเก็บออกมาแล้วนะจ๊ะว่า แต่ละคนได้มากได้น้อยแค่ไหนนะจ๊ะเดี๋ยวมาคอยดูมาติดตามมาชมกันนะจ๊ะนี่ มาจ้ะ มาจ้ะนี่
อยู่รอรถนี่ละกระตาละ200 300
อันนี้เป็นตะกร้าพี่โยนะจ๊ะนี่ส่วนมากเป็นเห็ดละงูกนะจ๊ะนี่
เออแม่น
นี่ ได้กันทุกคนนะจ๊ะนี่
เฮ็ดละงูกมันบ่นางนี่
จ้าเห็ดละโงก
โอ้จ้ะ
อันนี้ได้เฮ็ดผัวกนี่เฮ็ดโคน
โอ้ได้ทุกคนจ้ะนี่ไม่มีใครที่จะไปได้นะจ๊ะนี่ ถือว่าได้นะจ๊ะ
บ่ไกลบ่ไกลบ่ไกล
แล้วเก็บปลาใดมาแล้วนี่
โอ้ยหาบ่ทันได้เฮ็ดจักนั่นดอก
นั่นแหละมาแต่ปลาใดก็ตีนเปียกมาแล้ว
อีหยังล่ะ
พวกเขาก็ไปตั้งนั่นบ้านตัวเองก็ได้เด้อล่ะ
แกก็ถ่ายเอาตาเออนั่น
นี่
เดี๋ยวตูมนี่ขึ้นก่อน
นี่จ้ะแหมดูหน่อยจ้ะ นี่จ้ะ คุณแม่ก็ช่วยจัดเรียงอย่างสวยเลยจ้ะนี่ได้ทุกคนจ้ะนี่
คนเดียวเนาะ
วันนี้รถเองมากี่คนเนาะนี่
ยางคักยางแน่กูยางหัวสาม ตั้งแต่เขาตีหรอ
อันนี้ก็เป็นรถที่ว่าพี่โยขึ้นมาวันนี้ด้วยจ้ะนี่ สมาชิกก็หลายคนอยู่จ้ะนี่
ตีนเขาเนาะร้านมึงได้บ่บ่ปากเว้ย
โยมาถ่ายเฮ็ดปวกที
อันนี้เป็น
เฮ็ดโคนที่โย
เขาสับสะเดาด้วยจ้ะนี่
น้อยน้อยเฮ็ดละงูขาวน้อย
เฮ็ดโคน
โอ้ไหน เฮ็ดปวกหมูด้วยจ้ะนี่
กินได้นะ
ดอกกำลังงาม
ถ้ากินไม่ได้
งามเหมือนคนหาเลยจ้ะนี่คนห่างเปล่า <laughs> หมดเรี่ยวหมดแรงเลยจ้ะนี่
หมดเหนื่อย
ระวังหลานหลงเนี่ยเออเรา
อันนี้ก็จะเตรียมตัวกลับเลยเด้อจ้ะ
เนี่ยเฮ็ดตะโคน
พี่โยให้ดูรถด้วยจ้ะหลายไหม
เพิ่นก็นี่ของเพิ่นนี่งาม
ไหน
ได้หรอก
โอ้ จะเอาปลาไหนมาเนาะนี่
จุ่มเดียวไม่เห็นอยู่ไทยอยู่ไต่
เดี๋ยวจ้ะ ดูดู
สามทหารสองสามทหารเสือเดียวโอ้ย คนเก่งปล่อยไปรวดพูดอ่ะชวนกันไปพุ่น
ไปหาที่แตกกันอยู่
เดี๋ยวพี่โยให้ดูด้วยจ้ะรถ
การเอิ้นพวกกัน
หลายคันอยู่จ้ะ
ขึ้นไปมาพี่พี่เพิ่นน่ะบ่าเพิ่นมาถึงเราเอิ้นเพิ่นไปพุ่น
ไปรุ่น
ไปรุ่นบักนายพ้อง
ไปรุ่นมาเลยเนาะ
เออ
คนมันหลาย
พูดอ่ะ
บรรยากาศด้วยจ้ะ
เพิ่นมาถึงข้างแล้วเอิ้นเพิ่นขึ้นไปเนาะ
อันนี้ก็เป็นรถที่พี่โย <laughs> มาถ้าเป็นปกติเขาก็จะไป ใบขนงัวด้วยจ้ะนี่ พี่โยจะให้ดูรถด้วยจ้ะ
ไปรถเต็ม
โอ้ยาวไปถึงนู่นเลยด้วยจ้ะ อันนี้รถคันละ10คนอะไรอย่างงี้เลยด้วยจ้ะที่มาหานี่
ผมว่าจะขึ้นไปมองเทียบไปพ่อเจ้าคนหลาย ผมหาขอบคุณ เจ้าอ้อมไปเลย
นี่ก็เป็น กลุ่มสมาชิกรถที่ว่าพี่โยมานะจ๊ะนี่ กำลังรอกันอยู่ก็ประมาณ10คนนะจ๊ะ
เล็กเว้ยครับ
เดี๋ยวพี่โยก็เตรียมตัวกลับเลย อันนั้นโชเฟอร์นะจ๊ะนะ
ข้ามไปพุ่นอีกขึ้นไปสูง
เสือดำนี่ก็โชเฟอร์นี่ อันนี้น้องตองนะจ๊ะนี่เออ
เขาลงมา ลัดนาเขาเขางูกลับแล้วคันเขาไปน่ะ
เดี๋ยวก็เตรียมตัวกลับกันเลยจ้ะนี่
ไปน้ำเพื่อน
นี่เลยจ้ะ โยก็พามาดูเห็ดของแต่ละคนนะจ๊ะนี่ แต่ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับเลยจ้ะ เพราะว่าก็สายแล้วนะจ๊ะนี่
ทางอยู่ถ้ามาหอดเขา
ประมาณ 4-5 โมงเช้าแต่ว่าพี่โยก็ออกมาตั้งแต่ตี 3นะจ๊ะ
ขาไปเห็นเห็ดขาวนี่กับเห็ดแดงบ่ทันเก็บเดีย
นั่งรอกันพูดคุยกันไปนะจ๊ะ
โอ้เขาไม่ได้เอาขาไป
อยู่ทางเขาหน่อยนะ
มึงขากลับมาเอา
กันสะออนเห็ดของกันนะจ๊ะ พี่โยก็ได้ คือว่าหลายอยู่
หลาย คืนนี้หมองชีบ่เนาะรถนี่เนาะ
เดี๋ยวพี่โยจะเอาไปกลับไปบ้านแล้วไปล้างนะจ๊ะโอ้
ไข่น่ะ ได้ไม่ต้องปวด เห็ดไข่ทำหลาย
เดี๋ยวนั่งรอสมาชิกสักครู่ก็จะกลับกันนะจ๊ะ แล้วพี่โยจะตอนกลับก็จะให้ดูทางกลับทางมาเดี๋ยวจะว่าสภาพเป็นยังไงนะจ๊ะ
พวกเจ้าซื้อข่อยขึ้นมันออกอีกอยู่ได้เห็ด
นะจ๊ะ
พักลางที่
เดี๋ยวพี่โยก็เตรียมตัวกลับเลยนะจ๊ะ
มันผ่าเขียวตัวลงไปหันติ
บ่ข่อยขึ้นไปหันแล้วย้ำมือเศร้าแต่ว่าบ่ข่อยย้าวไปพูนจน
เดี๋ยวพี่โยจะให้ดูทางเดี๋ยวจะว่าพี่โย
ลงมาห้องโค
ทางมายังไง
กูกับบ่กล้ายางไปคือกัน
ไปหมองเขากินข้าวพุ่นละปะจอย
ลงไปกับยานเร็ว
มันบ่
ถอยหนาเอาได้อยู่ได้แต่เห็ดแบบว่าสวยงามคือเขามันเป็นเห็ดแดง
ข่อยก็เอาได้ทั้งหลัง
ทางเขามาหาเห็ดพี่โย
เห็ดแดง
ต้องเป็นรถกระบะอย่างเดียวจะถึงจะมาได้
ได้เห็ดเขาไข่บางกี่ดอกเห็ดเขาโคก
เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยรวม
ถ้าว่าเป็นรถ
บานของ
เก๋งรถอะไรนี่มายากนะจ๊ะต้องเป็นรถกระบะอย่างเดียวเลย
พอได้จุ่มนั่งขึ้นไปตั้งมือเช้านี่
หาดอก กำนั่นล่ะ ไข่ยังกับบ่พอดอกแดงตัวเนาะไข่พอแต่ละไข่โดน
ก็ได้ไปมื้อนั้นไปแกงก็บ่เห็นกิน
เพราะว่า
กินดอกฟังซื่อ
ที่เพิ่นมาบ่ค่อยได้เพิ่นหาอยู่อุ้มลางกันนี่ล่ะเพิ่นบ่ฮู้ดอนขึ้นไปละมั้งเนาะ
พอจะเอาเนี้ยแกงไป
เขาที่พี่โยมานี่ก็เป็นเขานั่นเลยจะเขาซับสะเดา อยู่กับ
เจ้ากับเบิ้งดีต้นนั้นคือ
คอนบุรีนะจ๊ะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครศรีมานะจ๊ะ
แล้วสงสัย
โยก็อาศัยมากับน้องเขานี่แหละจ๊ะ
ที่เจ้าของอยู่
เออ เข้าใจเอาแบบนั้น
ก็ถาม ว่ามาจากไหนกันจ้ะวะขอนแก่น
บ่แม่นเนาะเขามาบ้านญาติเขาอยู่นี่แล้วก็รถ
นั่นแหละเขาอาจจะมานอนบ้านญาติจ้ะก็นี่มานอนบ้านญาติแต่ว่าจะให้บามาจากนู่น
ก่อนพ่อได้ไปเที่ยวไปปน
แล้วเขายังถามอยู่ว่าขายไหมแบบ
ไอ้พญายหาเขาบอกนั่นนั่นดิยอมเลย
เขาถามว่าขายไหมแบบ แสดงว่ามาไก่
ตัวเข้าไป
โอ้ยไม่รัดมือต้นไม้ต้นนี้ข่อยจองเด้อ
จะนี่พี่โยก็จะกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปถึงก็ จะไปให้ดูตอนเอาเห็ดออกนะแล้วก็ตอนล่านะจ๊ะ
แต่มันพากันติดตะไคร้เอาอย่างละมูนั่น โอ้ยตาย
ให้หยังล่ะ
ตะไคร้งัวแม่ โอ้ย
งานปิวตัว ปลอดภัยไว้ก่อน
ยอมมาไป
จักเป็นยังหัวหน้าเผ่าคือบ่เคาะรถอยู่
เอาก่อนไปเลยได้ไหมเอาคืออะไรเป็น เขาเจ็บหมอท้อง โอ้ยเหยียบเต็มเหมือนกันแล้วจะเฮ็ดละโงกเนาะ
จ้ะเดี๋ยว
เขาแต่เห็ดแพงเห็ดละโงกเขาเห็ด
เห็ดกระบาลอีกนะจ๊ะตอนพี่โยเอาออก
ไข่ เขาบ่เอา
จะบานจะได้มากได้น้อยแค่ไหนนะจ๊ะ
ดินเห็ดดอนเห็ดนี้หนาขาวหนาแดงเขาเบา
มาจ้ะนี่พี่โยกลับมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะนี่ มาจ้ะ
สวัสดีจ้าแมลี่จ้า
พอดีจะให้แมรี่ล้างเฮ็ดให้เด้อจ้ะนี่
โอ้เจ้าก็เฮ็ดหรือไข่เป็ดดูด้วยแม่เอ้ย วงนงเองเนงเลยนะโอ้ย ดู แต่รอยตุ่ม
เฮ็ดละโงกเด้อจ้ะนี่
เฮ็ดละโงกแต่ว่าอันนี้ต้องเอาออกเลยนะ
เอาออกเลยอัน เนี่ยจะเป็นผลงานของพี่โยวันนี้เด้อจ้ะนี่โอ้พี่โยก็
นักนัก
สนุกตื่นเต้น ก็โชเฟอร์ที่ไปด้วยที่ว่าเป็น ลูกสาวนั่น เขาได้ตั้ง30ตุ่ม ในหมู่เดียวน่ะ
โอ้
กำลังโผล่น่ะไม่ถึงกับว่าเป็นอันนั้นมากโผล่มาจากไข่นิดนึง
โอ้
พี่โยก็เลยไปเลาะๆเล็มๆ <laughs> ของไก่ๆเขาเพราะเขามันเป็นหมูไง
ถ้าเขาหายเจ็บก็ดีไปเอง
ก็ไม่อยากไปแย่งน้องเนาะเพราะว่าตอนเองเห็นที่ตะไคร่น้องเขาก็ไม่ได้มาแย่งเองนะเขาก็ นี่ก็เดินหาเลาะๆมันก็ยังพอได้อยู่
อันนี้มันเฮ็ดมูนี่น่ะถ้ามัน นั่นเร็วมันบาดเร็วนะมัน ล้างยาก มันดีมันนิ่ม
ละโงกเหลืองโอ้ยวันนี้จะกินต้มเห็ดละโงกอีก
อร่อยเยอะเลย
อันนั้นตีนที่ว่าลอยเอาดอกบานมันเพราะว่ามันต้องหักเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นดอกบานมันจะโรยทำไมเอาออกจากต้นมัน
นี่น้ำมอมด้าน
เห็ดน้ำมอมก็ลาย
โอ้ยดู
ไปบน
ดูเถอะ ไม่ได้เอาไอ้โค้งมาใส่
น้องโดนัทไปหาทานมาใบให้ยายหนึ่งดูไป น่าจะได้ให้ยายใส่ ดูจัน อันนี้ก็ค้าประจำด้วยจ้ะนี่เพื่อนมาดมาช่วย <laughs> อายกล่องอีกแล้ว ไม่ต้องอายดอกดิ
อายแต่
มาช่วยล่างก็จะเป็นอะไรเนาะนี่
เอาเร็ว
แล้วจะแบ่งให้ชิมจักถ้วย คนก็หลาย
เออเรา
เฮ็ดก็ออกหลาย
โอ้ยดูคือมันโอ้ยดูนี่ตะไคร้ตัว
อันนี้ถือว่าดอกหน่อยนะนี่ คนก็ได้แม้ดอกใหญ่ๆก็ได้จนแบบว่า แต่ว่ามันโดนฝนด้วยจ้ะฝนมันตกแรงก็เลยเชิงจะดอกเห็ดเชิงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เฮ็ดทาน
มันเปียกน้ำฝนเปียกอะไรด่า
พอไหมขนาด โธ่ ได้กิเละจำนั่นไป ว้ายดูดู
ดอกสีเขียวเลย
โอ้ยจักมีอะไรด่า
ก็ตัวเป็นอีกดอกหนึ่งไงมันติดตรงนั้นนะ
โอ้หอยมา มาทางนี้ลูกเอามาทางนี้มาหาแม่มาทางนี้ เออนะ เนี่ยดูเห็ดตุ่มเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้
เวลามันออกเป็นตุ่มๆออกเป็นแบบว่านั่นนะพี่โยก็อยากถ่ายให้เห็นจนเลยได้จัดแต่ว่าประเด็นคือ คนหลาย
แต่ไปหาน่ะคนหลายน่ะมัวไปถ่ายไม่ได้ดอกไม่ได้เฮ็ดแต่เขาดอกเองมัวแต่ถ่ายเขาเจ็บเอาเมื่อพอดี
เฮ็ดจะอาจจะไม่ค่อยสวยจะเพราะว่ามันเชิงไอ้เปื้อนดินเปื้อน
ฝนตกแล้วมันก็แฉะดิ
ก็เฮ็ดละโงกบางทีที่ว่าเป็นไข่บางทีก็สีไข่หาไข่บางเดียว จะบอกว่าแม่ คนบ้านคลองเขากินไม่เป็นเด้อเฮ็ดกะทิ
อ้าวให้เขาให้ไหม
เขาไม่เก็บเขาก็บอกฉันน่ะเก็บมาสองไข่เลยเพราะว่าเอ้ากินได้นี่เฮ็ดอันนี้กินได้ว่ะ
ทำไมไม่ นั่นโน
ก็เขาไม่เก็บเขาเอา
เขา
ทิ้งอย่างนั้นเลย
นั่นเมาเลย
แต่ว่าฉันน่ะเก็บมา สองลูกนี่เขาเห็นเขาแบบเอากินได้นี่เฮ็ดอันนี้บอกเฮ็ดกะทิอร่อยเด็ดจ้ะนี่นะป่ะ
จักบอกเขาทำไม <laughs> เขาจะได้เวลาเองเห็น
แต่เขาก็ไม่กล้ากินอยู่ดี
เขาไม่กล้าดอกคนเขาไม่เคย
เพื่อนก็สะออนเฮ็ดตะไคร้เยเด็ดจะนั่นดอกเขียว
ดอกเขียว
อำลำเลยนะ
เลย
พี่โยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยจ้ะพี่โยกลับมาถึงบ่าย 2นะจ๊ะไปตั้งแต่ ตี 3ตี 4
แต่นี่ชอบโอ้ยชอบไปเฮ็ดไอ้นี่แกนี่เฮ็ดละงูเฮ็ดกะทิน่ะชอบดิ พอปันโนใหม่ไว้ดูด้วยแม่เอ้ย ละไอ้ยาวจูงมูมันมาเห็นเดี๋ยวดอกมูนี่มันล่างน่ะมันล่างยากมันนิ่ม
มันก็ไม่ได้ใส่เกลือจักหน่อยนะน้ำลืมใส่เกลือให้ได้
เกลือไม่มีแต่ว่าตรง มีไหม จะเอาไปหมดเมื่อแล้วเกลือนะ
เกลือไม่ได้
เนี่ยดูหนูโอ๊ย เดี๋ยวล่างก็มันจุน คันไม่งั้นก็ดอกไปเตกโอ้แม่เอ้ยดูดิ นั่นดิ
เป็นผลงานของพี่โยวันนี้ได้จ้ะนี่พี่โยก็ดีใจจ้ะ
นักนักเลยว่ะมันเป็นกระตุ้มอยู่ใต้นี่
ตุ่มอยู่ทางใต้หลายอยู่จ้ะ
ลายเฮ็ดเล็บดำดำ
คนสวยเนาะ
ดอกสวยๆงามๆจ้ะ
ออกมาไปเลย
ก็ได้ทุกคนน่ะคิดดูว่ามันออกหลายไม่หลายก็คือไปประมาณ10กว่าคนรถคันนึง เดี๋ยวได้ทุกคน
อืมใช่ มันเป็นเห็ดหมูนี่แล้วมันจะล้างยากเพราะมันบานแล้วมันล้างยาก มันนิ่ม
อันนี้หลานชายก็ไปซื้อก๋วยเกาเหลามาให้เลยเด้อจ้ะ พอดีพี่โยหิวข้าวนะจ๊ะก็เลย
เมลี่ก็ไม่ได้ทำอะไรไว้ได้ไปโอ้
มัวแต่ทำธุระป้าปังเนาะแม่ลีก็เลยไม่มีเวลาได้ทำกับคงกับข้าว
<laughs> มัวแต่นั่นเลยก็เลยไม่ได้นั่น มัน มีข้าวอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำกับข้าวแบบเมลี่ก็ยังเคยกินข้าวเช้าดอกนี่ ถ้าไม่ไปไหนไม่ค่อยกินข้าวเช้าดอกอยู่บ้านอยู่เฉยนี่ ไม่หิวก็ไม่กิน เดี๋ยว
เอาออกเลยเนี่ย
ไม่ออกไม่ออกทิ้งดอกล้างเลยนั่นน่ะนะ จะได้
มันเป็นดินที่ว่าโดนฝนมันก็เลยเกาะติดเลย ถ้าว่าแบบว่าไม่มีฝนไม่มีอะไรนี่ก็
ถ้าฝนไม่ตกนี่ไม่นั่นเด็ดขาวจั๊วะเลยนะดู
มันก็จะ ดินก็ไม่ติดมากขนาดนี้อ๋อเลยแค่เอาเห็ด ล้างแล้ววางไว้นอก
ว่าแต่มันถึงแล้วเด่นนั่นน่ะ มันเชิงเกาะเว้ย
<laughs>
เป็น
วันนี้ก็จะได้มีเมนูต้มเห็ดอีกเลยเด้อจ้ะนี่
ยางๆ <laughs> ต้มเดี๋ยวมันนี่ไม่ต้มขายดอกนี่มาเจ้าจักโลไหม <laughs> แต่ว่ากินไอ้เฮ็ดไอ้นี่ไม่เป็นนี่แก ไม่ชอบนี่ไม่ใช่กินไม่เป็นหรอกแต่ไม่ชอบ
นี่ก็ ถ้ามันพอต้มเห็ดละโงกก่อนก็ต้มไอ้เห็ดตะไคร้ก็ไว้แกงบัดหลังก็ได้ หรือว่า
พอกันแล้วนี่เฮ็ดละงู นี่ตะไคร้มันตีนมันนั่นมันเป็นอะไรดำๆแล้วเสียเสียงแตะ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 ก็ทำไมนี่
ทำไม
เสียงแตะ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 กิ่งกันนี่ เอาจะไปไหนอีก
หาเห็ด
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวกินข้าวก่อนไปได้จอดก่อน
ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวกินข้าวก่อนจอดก่อนสักครู่แป๊บหนึ่ง
หาลมจอดซะไปนะ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย รอก่อน
รอแป๊บหนึ่ง เสียงดิ
เสียงดังอะไรกันซะไป
ดูหลานน่ะเด็กหลานตน
จะลงรถนี่
จะลงอ่ะเด็ก
เป็น แล้วก็ให้เพื่อนกับแม่ลีล้างไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พี่โยจะหากินข้าวจักคำกันเด้อจ้ะ
มาล้างเห็ดเดี๋ยวกันนี่ มาล้างเห็ดเดี๋ยวกันเด้อจ้ะเด้อ
จ้า เดี๋ยวพี่โยกินข้าวกัน โอ้
นั่งตามสบาย แต่มันเมื่อย มันก็นั่งยากอยู่เด้
แล้วเราจะไปต่ออีกหนึ่งป่า
<laughs> ลองไปดูเห็ดไอ้นั่นนี่
ยูคาออก
ยูคา ยูคา
ฝนตกเป็นก็เห็ดยูคาออก
ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ได้
เห็นแล้ว เห็นป้าพึ่งได้มากก็เหลือใจเด็ดมันจอดโชว์อันนี้ได้ <laughs> ป้าพึ่งก็โชว์เห็ด
ป้าพึ่งได้เห็ดไอ้ละมา
โชว์เห็ดยูคาไปยัง
อ้าว นี่
โอ้ ที่ว่าลูกมันออกก็จะไปที่กระโดดป้าพึ่งนี่แหละ จะไปเกี่ยวยาก็เลยแวะไปในป่าเนี่ย
นี่ลองไปดูแหละเนาะ โอ้ ดู
หอมเห็ดเนาะ
หอมเห็ด โอ้ ดูไปไกลๆ ก็ได้ นี่เป็นคนเราค่ะ เดี๋ยวหอมเดี๋ยวก็แกงแจกกินก็ได้
ถูกแกงแต่เห็ดนั่นเด้อ
ตักเอายักถ้วย
เอาก็ให้ป้าเปิ้กินเอง แม่ไม่กินก็ให้แม่กินก็ได้ ป้าเปิ้กินอีกไหมล่ะ
แกไม่กินเห็ดนั่น
นี่
กูก็อิ่มตั้งแต่กูหามาชุดนั่นน่ะ
อ้าว
ไม่กินเลย มีแต่อย่างงี้เดียวที่มันได้มาตอนนั้น
ใช่ไหม
ไม่ผิดหรอกแต่ไม่ชอบ เป็นคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะ
ก็เหมือนกับป่านไอ้นั่นแหละ ป่าที่ว่าอำเภอเพิงเขาไม่กินนะ เห็ดละโงก เขาเตะทิ้งเลย
เขาไม่กินเนี่ย
ไม่กิน ป่าอยู่ในบ้านนั่นแหละเนาะ
เอาไหมล่ะ โดไปเอาน้ำปลาปลาโชกไว้นี่ไปลูกไป
อันนี้ผึ้งหวานหรือเปล่าลูก
ผึ้งหวานจากสีเหลือง
มันจะออกเป็นสี
เดี๋ยวพี่โยขออนุญาตกินเกาเหลาคนเดียวจ้ะ
กินข้าวนี่ กินข้าวนี่
ข้าวก็มีเลย เดี๋ยว
ด่วนนี่แก
ด่วน ขยายด่วนอะ
ลูกหัวเราะแม่อีกแก
จะพาแม่หัวเราะดังหลายลูก
เออ นั่งอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องชวนคุยดอก
ยายได้หลายนี่
ขายเลยนะ
ขายไหม
ขาย ขาย แต่เจ้าของก็ขายไม่ขาย
สวยพอขาย
มันดอกมันเห็นสวยน่ะลูก
ไม่สวย
ไม่
ขมไหม
จะเอา
ไม่ใช่โคมอันนี้มันเฮ็ดไอ้นั่นเฮ็ดบ้านไอ้เฮ็ดป่าเฮ็ดนั่น
ขม
ขอหนักจะแก้ว
อันนี้
ยายขายโลจักบาท
จักในนั้นเถอะนะ
ไม่งามก็ได้
เฮ็ดทานเนี่ยนี่เห็นไหม
โอ้ยยายทักขายวิดีโอ
เฮ็ดทานนะ
ใช่
เล่นหน่อย
ไหนเจียวน้ำในกะทิกันดีลูกโก้อยู่กะทิ
ถามมันจะดามันเนี่ยมันที่ตก
ละหมาดกินแค่สักวันเถอะละหมาด
โดนนัดไปเอาไอ้น้ำมาให้
คนยืนรอกินอยู่นั่นน่ะ
จะขวดทะลุของแม่น่ะก็ได้เมื่อที่ยัง
ไม่ต้องหรอกยายมาแต่ไหนเยอะ
ทำไมอยู่ของนี่แค่
แค่กอกน้ำในกระเป๋าป่าได้
ฉันหอมเฮ็ดตะไคร้ให้อย่างนี้
อันนี้รอยของใครเราลูกไม่ใช่นี่นี่น้องแม่เว้ยนี่ห้องน้องแม่
กอกเอาไว้ไป
โอ้
กระเป๋ากับขาด
โอ้ไปเย่ไอ้แก
ขวดน้ำอยู่ไหน แก้วน้ำ
เออน้องเก็บมาเห็นมาวัดดีเลยนี่คะ
หนู ไปเติมน้ำมันมาเถอะ
เออโบกลูกหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
เออเก็บจะไปหาเห็ดต่ออีกเลยนะคะบอก
ไหนมีไหม
ก็เห็ดไอ้นี่ก็มี
แม่มันได้แต่ว่ามันทำให้เขากินนะเอาเฮ็ดตะไคร้
นี่คือหวานเลย
อาจารย์นี่ก็ให้แมรี่ล่างไปเรื่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยก็เตรียมตัวไปหาเห็ดต่ออีกปลาหนึงนะจ๊ะนี่คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้นะจ๊ะพามาดูแมรี่ก็ยังล่างไม่หมดนะจ๊ะนี่ลายอยู่ พี่โยต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยและก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
จ้า